มาเด้อมาเบิ่งหมอลำกำลังสิเป็นบ้าเด้อ ทางใด โอ้ กำลัง พี่วันหน้าเลยแล้วบอกเอิ้นหาไม่แง่หัว ก็สิบ่เอิ้นว่าหน้าร้อนบ่ติงนะก็สิบ่ปากจะนอกคืด ไปล้ำกับเล่าตะกี้เล่าเว้าบ่อนใดว่าติคืดบ่ลืม เล่าเว้าขึ้นมาดอก เล่าว่าสารนี่ชื่อว่าเทวดายองสิลงมาปั่นแตงจาระเด้ยเปล่งเป็นสารในมนุษย์โลกใต้ฟังแล้วไว้จื้อเอาแม่ยังอีกฮะเนี่ย นกแม่นี่ต่อไงพี่วันหน้า <laughs> สองตัวเราได้ถือพะเนียดคอยอ่ะ <laughs> แม่ทวนไงไม่เชี่ยวมาเพียงนั้นมาต่อดีเถอะ เอา นี่ล่ะเพิ่นว่า เห็นตั้งแต่เฒ่าแม่สุวรรณเล่าเว้าแม่แง่หวดกะเว้า ขั้นสิเที่ยวทางเวิงเราบ่เอาดอกให้หาห่มมาบังหัวขั้นสิเที่ยวทางไก่ไทยของให้เตรียมไว้ขั้นสิเดินไปนา หาเอาบังทิ้งใหญ่ใส่น้ำไว้สาดแล้วจังคอยไป บังทิ้งใหญ่เพิ่นว่าไว้ก็ได้แก่โตเฮาในวัฏสงสารใหญ่ยาวเข้าเยินให้ประกันทำสางสินท่านไว้น้ำเนพี่หวดกระบอกเท่าไม่สุวรรณใหญ่กระบอกเด้อ ให้พักกันขึ้นสามสินท่านมาน้ำเนทางตาไปข้างหน้ามันยังกวงกลัวแต่หลังจำเด้อเมเด้อสินสิไปห่มกั้งต้นไม้ใหญ่บังหัวเด้อท่านนั่นคือเสบียงไทยถงให้เตรียมไว้ ให้พักกันทำสางภาวนาเอานำใส่แม่เอ่ยแม่นตายไปกะบ่ยานขันมีน้ำได้อยู่กินแม่ยายเอ้ย โอ้ ย นา บ้าพี่ว่าหน้ากระบอกเอื้นหาไม่เงี้ยหวดเด้อกำลังมือนี้มาลำไห้ศรัทธาไทยยาพอเด้อคือสินท่านเป็นกอไปว่านจางผู้ขามาลำลองว่าสวยงามคือศรัทธาเพิ่นกาภาลาทานมีหลายพอวัดหน้าเท่าใดใหญ่สินท่านวานไปมันกวงท่านอยู่คนตั้งผงภาวนากับลูกกับเต้ากับท่านท่านให้ประสงค์เจ้าไอ้สองเฮาฟอนแอนอ่อนสีเอ้ยคำมือเอ้ยให้หมอลำหมอแคนภาคไก่แอนฟอนวานจางจังคอยมาสาธุเด้อ ลูกและป่าพ่อแม่ผู้ทำบุญเด้อเจ้าภาพคุณผู้ทำทานวานไปในวันนี้ขอให้มีกุศลสางภาระเอ้ยแนวจ้องให้ได้ไปเกิดทอง